สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับสาระดีๆกับเบนซ์ The Three Touch นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำกระเบื้องซับเวย์นะครับกระเบื้องซับเวย์นะมันจะมีหลากหลายขนาดนะครับก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าชอบนะครับกระเบื้องซับเวย์มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับอันนี้จะเป็นขนาดสามคูณหกนะครับจะลักษณะของเขาจะเป็นแผ่นบางนะครับเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเซรามิกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้เนี่ยมันมีความมันวาวและมีมิติของนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอาไปปูแล้วเนี่ยจะมีมิติของกระเบื้องนะครับซึ่งจะแตกต่างกับกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับกระเบื้องแผ่นเรียบมิติของเขาจะจะค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นกระเบื้องซับเวย์ตัวที่เป็นเนื้อ เจีย พี ตัวนี้เหมาะสำหรับไปใช้กับในห้องครัวนะครับหรือคนที่ต้องการที่จะใช้กับ ผนังที่เน้นในเรื่องของความเป็นโมเดิร์นแต่ถ้าเป็นตัวแผ่นเรียบนะครับแผ่นเรียบเนี่ยมิติของแผ่นน่ะมันจะน้อยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นการสะสมคราบก็จะน้อยตามนะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เนี่ยลักษณะของเขาเลยมันจะเป็น เนื้อเซรามิกครับคือแตกง่ายแล้วก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้เหมาะสำหรับเป็นใช้เป็นกระเบื้องตกแต่งเท่านั้นนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเป็นกระเบื้องแผ่นไซส์แผ่นยาวนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดสองคูณหกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อพอร์สเลนนะฮะก็จะมีสองแบบจะมีอีกไซส์นึงก็คือสองคูณแปดนะครับลักษณะของเขาจะเป็นลักษณะเป็นกระเบื้องที่มีความมันวาวนะครับเป็นลักษณะของการเคลือบนะฮะตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือรับน้ำหนักได้ดีนะฮะแล้วก็นอกจากรับน้ำหนักได้ดีแล้วเนี่ยเอาไปใช้ปูได้ทั้งพื้นทั้งผนังได้เลยนะครับลักษณะความแตกต่างของกระเบื้องก็เลยอยู่ที่ทางคุณลูกค้าจะใช้นะครับก็ขอให้คุณลูกค้าเนี่ยลองเลือกดูอีกทีนึงว่าคุณลูกค้าเหมาะสมที่จะเอาไปใช้ในตำแหน่งไหนบ้างนะครับคุณลูกค้าสนใจนะครับสามารถมาดูได้ที่ตรีทัศน์นะครับเสรีไทยแล้วก็ที่ท่าน้ำนนท์นะครับแล้วไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ